แน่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  ไปมองสันๆนี่นี่แหละใส่สันๆครับช่วงน้ำขึ้น นั่นเอ้า สวัสดีพ่อแม่ พี่น้อง ตอนเช้าๆครับแดดกำลังเริ่มออกเนาะ น้ำโขงก็ ขึ้นเต็มที่แล้วก็มื้อนี้เห็นลงน้อยหนึ่งครับ เห็นลงน้อยหนึ่ง หรือว่า มื้อใหม่สิขึ้นอีกอยู่ก็ บ่แน่ใจครับแต่ว่าเห็นลงน้อยหนึ่งมื้อนี้เอา ไปลุ้นเบิ่งมองเฮาสิเป็นจั่งใดเนาะ ใส่ทั้งนอกบ่ได้ครับทีมงานก็ดีน้ำแห้งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ใส่แต่สั้นๆน้อยๆนำ ข้างฝั่งนี่ครับพอได้ยามแต่ละมื้อเนาะพอได้อยู่หาอยู่หากิน เอา ไปลุ้นนำบ่าวตั้มกันแล้วกันครับไปครับ โอ้แดดขึ้นแต่เช้าเท่าว่ามื้อนี้ แน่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  ไปย้อนครับพ่อแม่พี่น้อง อ๋อ เรียกแห่งมันครับ ไปย้อนไปย้อนดูเงียงเงียงเงียง ไปย้อนหนูครับตรงบ้านเฮาเบิด คันแม่น ภาษาภาคกลางไปหยังสังกวาดบ่ ผมก็บ่แน่ใจเนาะครับ เอามันๆตัวแรกแห่งมันพ่อแม่พี่น้อง ปลายอนหนูปลายอนหอยบ้านผมเอิ้นในท้องมันมีแต่ หมกหอยนะครับมันกิน เอา ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อครับที่เขามาชมคลิปเบาต่ำทุกคนทุกคนคือเก่าครับนี่แหละครับ ใส่เบ็ดยามเบ็ดยามมองครับวิถีชีวิต มองสันๆนี่นี่แหละใส่สันๆครับช่วงน้ำขึ้น นั่นเอา ปะนางครับบานนี้เอาแล้ว คักแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยตอนนี้ นางกับยอนครับ ปลาราคานะครับส่วนนี้มันเป็นปลานัง ปลาเนื้ออ่อน อ่า มันๆพ่อแม่พี่น้องเห็นสองแล้ว โอ้ของของเขียว ดี เอาอีกตู้ นั่น โอ้ยพ่อแม่พี่น้องปลาสงวก เอ้ย เออ สามเดี๋ยวได้ครับปลาปลาหนัง ปลาเนื้ออ่อนนะ ตระกูลปลานางนะครับหมอนี่ ทรงคือคือปลานาง โอ้ คัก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  ถือได้หลายถือได้หลายหมดนี่ มีแต่ปลาเป็นราคาเลยพ่อพี่น้องมองสันๆได้นี่ครับ อ้าว ปลาในอีก เออ ปล่อยลูกน้องครับปลาในหน่อยนี่ผม ปล่อยไว้โอ้ หลายเศร้าสามสิบตัวได้ครับ ปลาในแม่น้ำโขงมันจะเป็นสายพันธุ์ใหญ่นะครับพ่อแม่พี่น้อง เอาไปปล่อยให้น้องนี่ในการด้วยนะ ตายยากครับปลาในแม่น้ำโขงอึดหมอนี่ สุดเลย สุดพอดีครับดีแล้วครับ สั้นๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มองยามนี่ใส่ ยาวบ่ได้ครับประมาณ หนึ่งสองสามสามสี่โปนะครับประมาณ สิบกว่าเมตรเลยนะครับ ขนาดใส่ออกมาสนิทยังน้ำแห้งเลยครับ เอามันมันพ่อแม่พี่น้องเลย เอาสั้นๆครับ อีกตอนหนึ่งกดปดกดแปด ยามน้องกันไปเรื่อยๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มองเก่าครับผมบวกเก่าๆของผมผมมาตัดแบบ ให้มันสั่นลงนะ ใส่ย่ามนี่ต้องใส่มองสั่นนั่นนี่ครับ ลองดู มีน้ำเขาอยู่บ่หมอนี่ก็ดี โอ้ ตัวนี้เป็นมองในหลอดนะครับพี่น้อง อ๋อดีครับ ถืออยู่สั้นๆก็ถือคือ อามักบานจวดจวด หาลิงหาลายมันก่อน อ๋อปลดยากนะครับมองพี่บาอันนี้ มองในหลอด เอาเลย ติดในหัวภาพมันอยากบูบบ้าไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ แต่ว่ามันจิได้เห็นสัตว์นะครับ นี่ อืมสองตา ออกได้ อ้าวเด็กการนะครับตอนละตัวสองตัวมันก็สั่น โอ้มาแห้งเลย เอา อีกตอนหนึ่งผมเป็นพี่น้องเลย ลุ้นกับบ่ต่ำมึงตู้ โอ้เข่งแท้หมอนี่น้ำไหลแห้งเลยทางนี้ โอ้ยของเนี่ย อืม อ๋อมีมีมีครับมีมีมี ปลายอนปลายอน อ๋อ งามงามงาม ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เขามารับชมนะครับ เสียงอยากหายใจอยากดังนะครับมันไก่ มันไก่ มันไก่ปากครับ เขามากะอย่าลืม มาเบิ่งช่องวิถีชีวิตหากินในแม่น้ำโขงของบ่าวตามก็อย่าลืม กดติดตามกด ไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานเราครับ ก็ขอบคุณทุกผู้ทุกคนครับ บ่าวตามก็ดี นี่แหละ อ้าว พดง่ายครับปะย้อน อ้าวเอาเห็นลายแต้มนี่เลย โอ้ โอ้ โอ้น้ำไหลแห้งครับ อืมฮึ เห็นไวๆครับ ปลาอะไรเอ่ย อืม ใช่ละ เย็นแบบอ่ะ เอา โอ้นี่ครับ ปลาสงวกครับ อ้าวได้การนะครับใส่หม้องมัน ยามมองมัน มีแต่ปลาปลานางใส่งามๆเลยครับ ตอนละตัวสองตัวนี่ก็อุ้ย คักแล้วครับพ่อพี่น้อง สรุปผลงานกันแล้วกันครับพ่อแม่พี่น้องหมดเนี่ย โอ้มีแต่ปลาเนื้ออ่อนครับปลาหนัง มีแต่ใส่งามๆเลยครับใส่ม่องแปดพ่อแม่พี่น้องเลย แสดงว่าเพิ่นเขานะครับมื้อนี้ น้ำลงน้อยนึงเพิ่นละเขาบ่หรือใดๆเนาะ ก็ถือว่าโอเคครับ อันนี้ทางบ้านผมเพิ่นเอิ้น จัก บ้านผมเอิ้นปลาสะงวกด่างแดงว่าซะผมก็บ่จักเนาะผมเอิ้นตามเพิ่นอันนี้เพิ่นเอิ้นปลานาง อันนี้สะงวก อันนี้ยอนยอนหนูครับอืม ถือว่าโอเคอยู่นะ เมื่อวาน เมื่อวานนี่ก็เห็นสองตัวครับปลายอนหนูกว่า ผมผิดสังเกตอยู่เมื่อวาน มันถือตอนกลางเว้นเนาะ เอาจะขึ้นไปเบิ่งอยู่เฮือนอยู่ซ่านน้ำกันครับพ่อแม่พี่น้องอืม ไป ร่วมใส่กับพวกอยู่เทิงเนาะ สั่งเบิ่งมันสิได้จะขีด งามครับพวกปลาหนัง แซ่บได้ปลาน้ำโขงพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นนี่แห้งคักครับอืม เอา โอเคครับมื้อนี้ก็ ขึ้นไปเบิ่งนำกันอยู่เทิง เอาขึ้นฮอดเรือนจะซ่านเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ก็สิลองสร้างเบิ่งเนาะครับ อันนี้ได้เมื่อวานนะครับในถังน้ำแข็ง <coughs> มาลองกันเด้อ เป็นย้อนครับ โอ้คันได้ปลานั่นนี่ม่วนได้พ่อแม่พี่น้องอันนี้เป็นราคาครับ เป็นย้อนปลา อืมมีแต่ปลางามๆพ่อแม่พี่น้องเลย ใส่สวยๆเลยครับมื้อนี้ เอาเบิ่งปลานาง สี่ขีดครับ ปลาสงวก เจ็ดขีดครับสองตัว ปลายอน รวมตั้งตัวหมู่บ้านน้ำเนาะครับ มาโล สามขีดครับเอา มันอยู่พ่อแม่พี่น้องเลยว่าตามช่วงมื้อนี้ครับเมื่อวานมาหอยมื้อนี้ เห็นปลาหนังปลาเนื้ออ่อน ปลาเก็ตเห็นตัวหนึ่งครับมื้อนี้ก็เอาแน่ใดก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ ทีมงานนาวิงแกอินดี้เฮากันแล้วกันครับก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เขามาชมคลิปกันตลอดเนาะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแห้ง ลำลำรวยๆ ปลอดภัยจากโควิดทุกผู้ทุกคนครับเบิ่งแยงรักษาตัวด้วยครับอย่ากาดตกเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ใส่หน้ากากทุกครั้งครับก่อนออกจากบ้านเนาะเพื่อป้องกัน โรค คันเฮาเห็นมันซ่าแล้วนี่เฮาแฮง เพ้อเล้อแฮงกัน บ่เคร่งครัด ย้านมัน ขึ้นมาอีกรอบสองเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็บ่ตามก็ฝากไว้ดูแลสุขภาพดีๆครับสุขุทุกคนครับ เป็นห่วงจากทีมงานนาวิแกเฮาครับเอ้า จังใดคลิปนี้บ่ตามก็ ลาไปส่ำนี้แหละครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ สบายดี